ถึงตรังแล้วจ้า ถึงตรังแล้ว ตรังจ้า Let's go ถึงตรังแล้ว Let's go ถึงสถานีรถไฟตรังแล้วจ้า สถานีรถไฟตรัง สถานีรถไฟตรัง สถานีรถไฟตรังจ้า ไม่ใช่ ไม่เข้านะ แต่ ไว้ก่อนจ้า ซื้อตั๋วไว้ก่อน ซื้อตั๋วไว้ก่อนจ้า นี่ น้ำจ้าค่าบริการสิบบาทเข้า เข้าส้วมธรรมดาก็สามบาทอาบน้ำสิบบาทจ้า ฝักบัว ถ่ายกับรถกบจ้า ตุ๊บ ลุงใจดีพา
ไม่
พาไปเที่ยวเหมาเจ็ดร้อย
ผมมานั่ง ผมมานั่งกินกาแฟ <laughs> สนุกกัน
<laughs> ลุงพาไปเที่ยว แรก <laughs> ถึงแล้วจ้าที่แรกท่าเรือปากเมงจ้า นี่มีชุดว่ายน้ำขาย ท่าเรือปากเมง ท่าเรือปากเหม็นที่ไม่ใช่ปากเหม็นนะ นี่ มาแล้วจ้า ของเยอะมาก ของเยอะมาก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ของพลุงพลังมากเลย ท่าเรือปากเมงจ้า มีท่าเรือ เออนี่ สวยมากจังหวัดตรัง
ไม่ลงทะเลเหรอ ไม่ลงทะเลเหรอ
ไม่ลงค่ะ ดูก่อน ท่าเรือปากเมงจ้า นี่จ้า ภูเขาสวยมาก บรรยากาศโดยรอบ ลุงพามาจ้า เหมาเจ็ดร้อยบาทจ้า ขี้เกียจเช่ามอไซค์แล้ว <laughs> จะลงทะเลดีหรือเปล่า ชุดมาแล้วจ้า นี่ กระเป๋าพลุงพลังมากเลยเจ้าของ กระเป๋าพลุงพลังมาก เยอะแยะ เยอะแยะเต็มไปหมด ไปจ้า บอกว่าสวยมาก แต่มันมืดอะ กล้องมันไม่ดีอะ เออ นี่ กล้องมันไม่ดีอะ สวยมาก ตรังค่ะ ตรัง จังหวัดตรัง จังหวัดตรัง จังหวัดตรังที่มีเรา ท่าเรือปากเมง ตอนนี้เงียบมาก มีแต่ใต้กงเรือเหรอ ใช่ไหมอะ มีทะเลจ้า สุดลูกหูลูกตา ทะเลโอ้ยมืด มันมืดอีหลีได้นี่ มีภูเขาจ้า โอ้ย ลมมา นี่จ้า ลงไปจ้า อันนี้ไม่ใช่ ไม่มีแล้ว มาดูเฉยๆค่ะ มาดูเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ดูสิ ดูข้างในสิ ดูข้างใน ดูข้างในสิ ดี ดูข้างใน อันนี้ท่าเรือจ้ะไปเกาะ นี่ท่าเรือปากเมงอันนี้เจ้าหน้าที่ โอ้นี่ นี่สวยมากเลยอะ สวยมากจ้า นี่อะไรอะ โทรศัพท์ตกน้ำ โทรศัพท์ตกน้ำเย่เลยครับ โอ้ยเย็นมาก เย็นมากจ้า ของวางไว้ก่อน โอ้โห โอ้ย จะหล่นแล้ว ของจะหล่น มันก็จะปลิวอีก <laughs> ปิดปรับปรุงอีก
รถลง มีแต่คนที่ตั้งใจลงเรือ
<laughs> แต่ดูในใน Google ว่าเปิดนะ
ครับครับ นั่นมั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 นไม่ลบเลย Google
นี่ลุงจะไปไหนต่อเนี่ยลุง
เนี่ยเนี่ยจะอ่าไปเข้าจงหลิง
ค่ะ <laughs> มีป้ายนี่ไงเนี่ย ลุงทำหยงหลิง <laughs> เปิดไหมลุง
เขาไม่เอา เขาถามผมว่าหกสิบแล้วยัง บอกว่ากว่าแล้ว มากี่คนสองคนบอกผมไม่ต้องเก็บ
อ๋อมีเก็บค่าเข้าชม
ครับ
ค่าเข้า
รู้สึกห้าสิบบาทไม่สนใจ
อืม
นี่ไม่มีอะไรจบแล้วตรงนี้
นี่ค่ะ
อ่า ลงตรงนี้เลยรถเข้าไม่ได้
ค่ะ แล้วลุงไปรอตรงไหน
เนี่ยตรงนี้แหละ นี่รถก็จอดตรงนี้
ค่ะ แป๊บเดียวลุง
ครับครับ
หนูเดินจนรักเละหนูเหม็นหมดแล้วเนี่ย โอ้ย พลุงพลัง ลุงหมด สนิทไหมเนี่ยลุง โอ้ยพลุงพลังมากเลย พลุงพลังมาก อะไรไม่รู้ยังไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำด้วย เออ ลุงไปรอไหนอะเอาลุงอยู่นู่น แต่เขาสวยมากนะจ๊ะ หาดหยงหลิงสถานที่สาม อ่า สถานที่สอง หาด หาดยาวปิดปรับปรุงจ้า ถ่ายไม่ทัน กำลังปิดปรับปรุงอาคารแล้วก็ทางเข้า นี่คือ ถ้ำหยงหลิงแต่ไม่ไปนะ โอ้ย อย่างมาสู้ ถ้ำหยงหลิง พลุงพลุงพลัง พลุงพลังว่ะ โอ้ไม่มีใครมาเลยมาคนเดียวด้วยนี่ มาคนเดียวด้วยสู โอ้ย นี่ แต่ทรายสีขาวดี ทรายสีขาวดี อันนี้ลุงรออยู่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยว ของพลุงพลังมากเดี๋ยวลุงอย่าเพิ่งมานะลุง โอ้ยลุงมาหนูอาย อายลุงแท้ เดี๋ยวลุงจะเดินมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นี่ ถ้ำหยงหลิงไม่ไปนะมีหาดหยงหลิง ลุงมาหรือเปล่า นี่ทะเลจ้า ทะเลจ้าทะเลสวยๆจ้า เห็นมั้ยเลยจะถอดก็จะถอดก็ไม่มั่นใจ เมื่อกี้ จะ จะถอดก็ไม่มั่นใจไม่มีใครอยู่เลยจ้า ไม่มีใครอยู่เลย โอ้ย เดี๋ยวเอาแมสออกก่อน จะบอกว่าลิงแสบมาก มันคาบถุงขนมไปจ้ามันเอาขนมไปสองชิ้น น้ำก็มีแล้ว มันเอาขนม คัพเค้กแล้วก็อะไรไปอ่ะ นี่จ้า นี่ ดื้อมากอะลิง ใครมาถ้ำหยงหลิงก็ระวังให้ดีครับ จะเจอลิงครับ ลิงแสบมาก เออ เมื่อกี้ไล่กวดลิงไป เมื่อกี้ไล่กวดลิง มันแสบมาก มัน มันเอาถุงขนมไปแล้วเราก็ไม่มีจะกินแล้วใช่ไหม เออ ต้องไปตามมันแล้วมันก็จะกัด มันก็จะกัดเราด้วยนะ เออ แต่ฉันก็ไม่กลัวเธอหรอก ฉันก็จะ จะไล่เธอออกไปเหมือนกัน เออ นี่ เสื้อแล้ว อืม เตรียมไปที่อื่นต่อใช่ไหม เปลี่ยนเสื้อจ้า หน้ามันมาก อืม หน้ามันมากจ้า อยู่ โดนลิงแย่งขนมไป ไอ ขนมอย่างเงี้ย รสช็อกโกแลต เออ อันไปอันนึง แล้วก็แซนด์วิชปูอัด อันนึง แซนด์วิชปูอัด แต่แซนด์วิชแพ็คคู่ให้ลุงเข้าไปแล้ว นี่ นี่ขนม นี่ อันนี้ ขนมจ้า เหลือแค่นี้ น้ำนี่ก็ซื้อมาใหม่จ้า กินมาม่ากัน นี่จ้า ถึงโพธารามแล้ว แล้วก็ซื้อตั๋วอีกสี่บาทจ้า สี่บาทเท่านั้นเองถูกมาก <laughs> รามแล้วจ้า สถานีรถไฟโพธาราม ถึงโพธารามแล้วจ้า อยู่กับไฟจ้า บ๊ายบาย ถึงแล้วจ้า โพธารามจ้า